ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ก็ ผมสิมาต่อ กันสาดแต่ก่อนเป็นกันสาดครับ กันสาด เลยตอนนี้ก็อยากติดต่อไปอีกครับต่อจากตัวเก่าเนี่ยครับ แต่กันสาดเก่าเนี่ยใส่เสาเท่านี้ ต่อจากเฮือนนี่ ไปจากสามเมตรครับ สามเมตรอีกครับ ตัวเก่าเนี่ยมันแค่ สองเมตรครึ่งครับ โตไปอีก ไปมันเป็นสามเมตรครับ อย่าหาสร้างมาซอยกับบ่มีพี่น้อง สร้างก็ยากครับ นี่ก็มาเฮ็ดคนเดียวก่อนครับ ตอนยกเสานะครับเอาเสาสามต้นครับต่อ ไปอีกจักน้อยครับ แล้วนี่ก็ต้อง ต้องใส่ นี่เจาะปูนอีกครับตั้งตั้งเสาครับอันนี้มันเป็น คอนกรีตแล้วครับ ครับตอนนี้ก็มันเป็นพื้นปูนเก่าครับที่ที่ลาดพื้นมาแล้วครับ ต้องเอา ลูกหมูครับใส่ใบลูกหมูใบก็ใบตัดปูนนะครับใส่กับ วงเดือนนะวงเดือนหน่อย ให้ตัดเจาะปูนนี่ครับ เจาะปูนก็ลำบากเติบอยู่ครับ แต่ดีที่มีใบใหญ่ครับใบใหญ่เก่า ทั้งหมดมันเก้าเก้านิ้วครับมาเจาะแล้วมันสอดพอดีครับ ปูนกันหนาครับ เจาะก็ต้องใส่พัดลมครับใส่เป่าฝุ่นออกครับ ก็ก็ใส่น้ำครับต้องน้ำหดตลอดครับ วันนี้ธรรมดามีคนมาหดให้อันนี้ ก็เฮ็ดผู้เดียวพี่น้อง ให้สิจับวงเดือนให้สิมาหดน้ำอีกกันยากอยู่ครับ ที่แรกสิใส่ ให้ให้น้องใส่ก่อน กันฝุ่นกันฝุ่นจะน้อยก่อน ครับ ใส่ขวดน้ำเลยเจาะให้น้ำยิ่งสิครับ เทลงไปในร่องนี้ครับ มันเฮ็ด เฮ็ดยากพี่น้อง บ่มีคนหดให้หดน้ำให้ครับหดเอาเองสิก็ยาก ก็คลึมๆแต่เนาะ ครับนี่ก็ขุดหลุมกันแล้วล่ะครับ วันนี้สิเทฐานครับเอาปูนเทฐานเสาครับ ขุด สามหลุมครับ สามหลุมครับ ที่ต่อต่อมาจากนี้แหละครับ นี่ เติบที่ มุ่งกันศาสตร์แล้วครับวันที่โตออกมาทางพี่อีกครับ นี่ที่ต่อจากนี้ครับ ให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับนี่ ต่อมาพี่แหละครับว่าหากำแพงนี่แหละครับ ที่เสาที่ขุดหลุมไว้นะครับ ต่อมานี่แหละครับ จากบ้านมากับ สามเมตรครับขุดหลุมสามเมตร วันนี้ก็เฮ็ดผู้เดียวแหละครับพี่น้อง ก็ที่หาคนมาซอยยกเสาให้ก็ ตั้งเสาแล้วก็ ต้องเชื่อมครับ ต้องหาคนมาเชื่อมให้ ตอนนี้ก็บ่ไหวแล้วครับเชื่อมก็ สายตาก็บ่ดีครับสู้ สู้แสงไฟเชื่อมบ่ได้ครับ นี่ครับผมใส่กับวงเดือนครับ ครับ วงเดือนรุ่นกลางครับ ก็ซื้อใบนี่แหละครับใบตัด ใบ ตัดปูนครับนี่ ถือมาใส่ก็ตัดง่ายอยู่ครับ เขาดีครับ เหยียบยังเนาะ ครับมื้อนี้ก็ มาจากคนคนเอาเสาครับ ใส่ซาเล้งมาครับพี่น้อง คนมาจากลานบ้านสะเม็ดครับ ห้ากิโลครับ เมื่อวานกับคนมาสองต้นมื้อนี้ไปเอาอีกต้นหนึ่งครับสามต้นพอดีครับ รถแล่น เสือกก่อนครับดึงเสือก ดึงเสือกมา ตีนกบตีนเสาครับ ปูนกบตีนเสา แข็งแรงครับ
ก็ได้อ่ะ
อันนี้ก็เชื่อมละเชื่อม โครงกันแล้วล่ะครับต่อจากตัวเก่ามาหน่อยนึงครับ ต่อเอาเลยครับเล็กน้อยครับ ลูกเล็กนิ้วคูณสองนะครับเล็กน้อย ตัวเก่าเนี่ยเป็นกันศาสตร์ครับเป็นกันศาสตร์เก่า วันนี้ก็อยากต่อมาลงมาอีก หน่อยนึงครับ วันนี้ก็ ให้สร้างมาจากเมืองนอกนะมาเชื่อม มาเชื่อมให้ครับ